ฉีกแนวแซวรถคลิปนี้พบกับรถสกูตเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ที่โดนไอ้พวก TikToker ดีแต่ปากชอบบูลลี่แต่ไม่มีปัญญาซื้อมาขี่ไอชิบหาย Made in China แล้วยังไงวะไอ้ฝ่ายแต่ออปชั่นกูเหลือร้ายรู้จักชื่อกูไว้เดี๋ยวอีกไม่นานกูจะครองปัตตภี Zontes 350 Series ใหญ่โตโออาอลังการปานขี่วิมานเมฆราพร้อมท้าชนกับทุกค่าย ช่วงล่างก็ออกแบบมาอย่างดีชุดเบรกหน้าที่มีบอกเลยเรเดนเมาส์ของกูคือค่ายเดียวที่มีมาให้ ปั๊มเบรกชื่อไม่คุ้นหูแต่จะบอกให้ฟังไอ้บันไลนี่ของจีนที่ไหน นี่เจจวนจากสเปนบ้านเกิดเมืองนอนมาร์คมาเกวสรู้ไว้ด้วย ไม่ได้ให้ของห่วยๆที่ไม่ได้ตีแบรนด์ สีสันเรืองรองทำมาอย่างดีไม่มีขี่อย่าปากดีนี่ไม่ใช่รถที่ตีนของกาก LED รอบคันอยากให้ทราบว่าไฟหน้าของกูโปรเจคเตอร์ 6 ดวงเลยค่ายอื่นมีให้บ้างไหม เบรกหลังก็ดิสเบรกเข้าฝาบ้านจะเอาอะไรมาเบรกไม่อยู่มาลองก้มดูจะได้รู้จะได้เข้าใจว่านี่มันรถของคนฉลาดเลือกไม่มีตังค์ซื้อขี่ไม่ต้องมาเผือกเดี๋ยวได้เจอ Zontes แซงในโค้งแล้วจะมาบ่นว่าเลือกผิดที่ไปซื้อรถแดนปลาดิบอาทิตย์อุทัย เบาะใหญ่เท่าสนามเทนนิสคิดดีคิดว่ามันไม่คุ้มตรงไหน ใต้เบาะกูใส่ควายได้ 3 ตัวพร้อมขนหัวหมูไปไหว้เจ้าเชงเม้งให้บรรพบุรุษปาร์ตี้ริมสระได้แบบสมจิตติดตาตึงใจ หัดเป็นคนจิตใจดีคิดถึงคนอื่นคิดถึงบรรพบุรุษบ้างดี จะได้เจริญเจริญมีตังค์ซื้อรถดีๆอย่าง Zontes มาขี่แบบกูไง เครื่องยนต์กลไกผลิตเองออกมาจากโรงงานไอ TikToker หน้าโง่ชอบบอกกูใช้เครื่อง SYM มันใช่ที่ไหน ระดับกู Zontes เก่งที่สุดไม่ง้อเทคโนโลยีจากค่ายอื่นให้มาแปดเปื้อนหรอกรู้ไว้มั่งอย่าอยู่แต่ในกะลาโลกมันพัฒนาไปตั้งไกล หัดอัปเดตความรู้ไว้เยอะๆ จะได้ไม่เสลอเฟอะฟะ Zontes ของพวกกูนะยุโรปยังให้การยอมรับส่วนราคาก็เบาๆนะครับ ราคาน่ารักไม่เกิน150,000เพราะจีนกับไทยนั้นหนาเป็นพี่น้องกัน ขายไม่แพงขายไม่แพง ระบบความปลอดภัยให้มาครบรับจบแบบรถยุโรปที่พวกมึงถวิลหา จะ ABS หรือ Traction พร้อมจอสีที่ดู YouTube ได้ขี่ไปดูหนังไปได้สบายอุรา ยกแผนที่ขึ้นจอก็ดูได้ไม่ต้องไปติดที่จับโทรศัพท์ให้มันรกนักรกหนา โล่งๆ clean clean สบายลูกตาแถมออปชั่นของกูบอกเลยว่า ครบครัน นี่แหละครับโคตรพ่อโคตรแม่รถสกูตเตอร์สมฉายา The New Player ที่เกิดมาเพื่อ change the world เกิดเมืองเจ๊กแล้วมึงจะทำไม 170 รถเดิมหน้าใหม่มึงทำให้ได้ก่อนไหม แล้วค่อยมาคุยกัน สวัสดีครับ